สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับมลทกาญที่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะ วันนี้แอดก็มีตัวเลขเจาะใจมานำเสนอ เพื่อแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขเจาะใจแอดก็ดูมา สามถึงสี่ งวดแล้วนะคะ ก็จะเข้าทุกงวดค่ะ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมองหาตัวเลขเพื่อเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศหกสิบสามอยู่นะคะ และบางท่านก็อาจจะมีตัวเลขที่อยู่ในใจอยู่แล้วค่ะ ค่ะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านไหน เข้ามาดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมลทกาญพารวยด้วยนะคะ ค่ะสำหรับตัวเลขเจาะใจนะคะสำหรับตัวเลขเจาะใจใครที่ชอบเลขวิ่งนะคะ เด่นนะคะเด่นเด่นมาเลยนะคะคือเลขสี่ค่ะท่านผู้ชม และตัวรองคือเลขห้าค่ะ เลขจับคู่ให้นะคะจับคู่ให้ ตัวเด่นนะคะจะมีอยู่สี่หางค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเด่นนะคะจะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด และ สี่ แปด นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะท่านผู้ชม เด่นจับคู่นะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด และ สี่ แปด ค่ะ การพลาดนะคะการพลาดก็กลับตัวเลขด้วยนะคะ ก็จะเป็น สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ และ สี่ แปด แปด สี่ ค่ะ และเลขจับคู่ตัวรองนะคะ ก็จะมีอยู่สี่หางเช่นกันค่ะท่านผู้ชม ก็จะมี ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด และ ห้า แปด นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะท่านผู้ชม จับคู่ตัวรองนะคะ ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด และ ห้า แปด ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะกันพลาดค่ะกับเลขด้วยนะคะท่านผู้ชมก็คือ ห้า สอง สอง ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า และ ห้า แปด แปด ห้า ค่ะ หรือถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่มอง ว่าตัวเลขเยอะเกินไปก็สามารถตัดเล่นได้นะคะ เลือกเอาตัวที่ชอบค่ะ แต่ ก็กันพลาดไว้จะดีที่สุดนะคะท่านผู้ชม เพราะก็ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะคะ สำหรับเลขสามตัวบนนะคะ เลขสามตัวบน ก็จะมี อยู่หนึ่งหางนะคะ คือ สอง สี่ เจ็ด ค่ะท่านผู้ชม สามตัวบนมีหางหนึ่งหางเดียวนะคะ คือ สอง สี่ เจ็ด ค่ะ แอดแนะนำให้กันไว้หกประตูนะคะท่านผู้ชม แนะนำ เล่นหกประตูจะชัวร์ที่สุดนะคะ กันพลาดค่ะ ค่ะท่านผู้ชม แอดก็นำตัวเลขมานำเสนอเพื่อแบ่งปันแนวทางเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เพราะทุกๆคลิป ทุกๆตัวเลขที่แอดนำเสนอ ก็เพื่อแบ่งปันแนวทางเท่านั้น ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้าชอบก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ หรือถ้าใคร ถ้าท่านผู้ชมท่านไหน ที่มีแนวทางเด็ดๆก็สามารถนำมา แบ่งปันใต้คลิปได้เลยนะคะ แต่ก็ขอร้องอย่าว่ากันนะคะท่านผู้ชม เพราะไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหน ถ้ามีใครรู้ก็คงไม่มีคนจนนะคะ แต่ถ้าไม่เล่นหวยก็จะดีที่สุดค่ะ แต่สำหรับนักลงทุนนะคะ นักลงทุนในการเสี่ยงโชค ก่อนเสี่ยงต้องมีสติทุกครั้งด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ แอดก็จะทวนตัวเลขให้ท่านผู้ชมอีกรอบนะคะ สำหรับ ตัวเลขสามตัวบนนะคะสามตัวบน มีอยู่หางหนึ่งนะคะ คือ สอง สี่ เจ็ด นะคะ และสองตัว เด่น สองตัวเด่นนะคะ มี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด และ สี่ แปด ค่ะ สองตัวรองนะคะ สองตัวรองมี ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด และ ห้า แปด ค่ะ ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แอดนำเสนอเพื่อแบ่งปันแนวทางเท่านั้น และอย่าลืมนะคะทุกครั้งก่อนลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต้องมีสติก่อนซื้อทุกครั้งนะคะ และแอดก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดี ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆท่านนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ